สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับ topic AI ทางเลือกหรือทางรอด AI เนี่ยมันเป็นทางรอดของเรา หรือมันเป็นแค่ทางเลือกกันแน่ วันนี้เรามาคุยกันครับ ซึ่งจริงๆคำตอบมันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็บอกว่าฉันไม่จำเป็นต้องใช้ AI ก็ได้ บางคนก็บอกว่า AI เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก มันช่วยชีวิตฉันมาก อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่งานที่เราทำแล้วแต่ว่าเราจะใช้ AI เนี่ยไปทำอะไร แต่ topic นี้ผมจะพาทุกคนไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ผมยังไม่เคยใช้ AI เลย ฉันยังไม่เคยใช้ AI เลย ฉันควรจะเริ่มต้นอย่างไร ฉันควรจะทำความเข้าใจอย่างไร ฉันจะมองภาพ AI เนี่ยเป็นยังไง แล้วค่อยๆมาทำความเข้าใจในระดับ 101 กันครับ ลุคนี้มันก็จะดูเซอร์ๆหน่อยนะ ก็เหมือนพี่ปี4ที่ยังไม่ยอมจบสักทีอะไรประมาณนั้นอ่ะ มันเกิดจากประเด็นหลายคำถามนะครับในโซเชียลมีเดียต่างๆ ว่าถ้าพรุ่งนี้หัวหน้าคุณให้ AI มาทำงานแทนคุณ แล้วคุณจะทำอะไร หรือว่าถ้ามีเพื่อนร่วมงานที่ใช้ AI ทำงานแทนงานของคุณที่กำลังทำเนี่ย เขาสามารถทำเสร็จภายใน 10 นาที แล้วทำไมคนอื่นๆ ถึงไม่ยอมเปลี่ยนมาใช้สิ่งนี้ คือมันมีหลายงานที่ AI สามารถเข้ามาแทนได้ แล้วก็ย่นระยะเวลาเข้ามาได้เยอะมากๆ และทำไมเราถึงจะไม่ใช้สิ่งนี้ มันก็มี topic ต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นมามากมาย หลายคนก็จะบอกว่ามันก็จะเกิดความเบียวในสังคมต่างๆ นานา ถ้าเกิดว่าผมไปถาม AI AI ก็จะตอบว่า AI มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คนที่ใช้มันเก่งต่างหากที่น่ากลัว อันนี้คือคำตอบจาก AI ครับเล่าประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมใช้ AI ที่เป็น LLM ซึ่งมี 2 เหตุการณ์ที่ผมจำได้แม่นๆเลยนะ ครั้งแรกที่ผมใช้ AI ช่วยในการเขียนโค้ด ย้อนกลับไปที่ประมาณปี 2022 ครับ ซึ่งเป็นช่วงแรก ๆ ที่เขาเพิ่งเปิดตัว ChatGPT ขึ้นมา ตอนนั้นผมเรียนอยู่ปี 3 ครับ ให้ลองเดาว่าผมเรียนวิชาอะไร ผมถึงต้องใช้ AI มาช่วย เขียนโค้ด ใช่ มันคือเขียนโค้ดนั่นแหละ ให้เดาว่าวิชาอะไร วิชา AI ครับ ผมเรียนวิชา AI แต่ตอนนั้นน่ะเราก็เรียนทฤษฎีว่าอ๋อทฤษฎีของ AI มันคืออะไรมันมีอัลกอริทึมแบบไหนบ้าง แต่ละโมเดลมันทำงานยังไงต่างๆ นานา แต่แล้วตอน final มันต้องทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่เป็นแบบว่าเขียน coding AI ตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเกมนะครับ ตอนนั้นยอมรับตรงๆว่าก็สไตล์นักศึกษาแหละครับ ผมก็ขี้เกียจนิดนึงครับไม่ยอมทำครับ ก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงคืนสุดท้ายก่อนส่งงานครับ จริงๆก็ค่อยๆทำมาเลยนะ แต่ไม่ได้จริงจังจนถึงว่าคืนสุดท้ายคือแบบเฮ้ยมันไม่ทันแล้วต้องรีบปั่นปั่นปั่นช่วงนั้นก็คือยังค้นหาในพวก Stack Overflow ค้นหาใน Google search นู่นนี่นั่น search เยอะแยะเลยไม่ทันตัวช่วยสุดท้ายของผมคืออะไรครับ AI ผมตัดสินใจสมัคร ChatGPT แล้วก็ให้ AI ช่วยในการ coding ไป ซึ่งต้องยอมรับว่า AI ณตอนนั้นอ่ะมันยังไม่ฉลาดขนาดนี้ เอาง่ายๆคือมันยังโง่เกินไป อะไรหลายอย่างอ่ะที่แทนที่ผมจะไปถาม AI อ่ะผมไป search เนี่ยเร็วกว่า คือ search เนี่ยได้คำตอบเลยว่าไอเนี่ยแก้ยังไง แต่หลาย ๆ อย่างที่มันแบบค่อนข้างประยุกต์เราไปหา search อะหาไม่เจอ คือตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร เราไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไร เราก็เลยมามั่ว ๆ กับ AI เนี่ยแหละครับ ก็ prompt มั่ว ๆ ไป ไม่รู้จากการ prompt ด้วยซ้ำถามอะไรไปแบบกว่าจะคุยกันสื่อสารรู้เรื่อง แต่ตอนนั้นก็ไม่มีการ control version ของโค้ดอะมันไม่สามารถย้อนถอยกลับมาได้ คือ AI ช่วยมาครึ่งหนึ่งแล้วโค้ดมันก็เละมาระดับหนึ่งแล้วต้องให้ AI ช่วยจนสุด ตอนแรกโค้ดมันก็แบบวางโครงสร้างมาดีแหละนะ เสร็จแล้วพอทำไประดับหนึ่ง AI มันค่อนข้างเละแล้วก็ดัน AI จนสุด ซึ่งความฮาของตอนนั้นอ่ะและรู้ตัวด้วยนะ แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแล้ว AI พาผมไปติดตั้ง library โน่นนี่นั่นติดตั้งเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปแก้ library ของเขาเพื่อให้ทำงานตามแบบที่เราอยากจะทำซึ่งหลาย ๆ อย่างมันไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่แล้วก็ทำทำส่งๆไปสุดท้ายมันก็ทำได้ไหมทำได้ มันก็ทำงานจนส่งได้ แต่เป็นงานที่ค่อนข้างจะชุ่ยไม่มีระบบไม่มีระเบียบเลยนะครับจำไม่ได้ว่าโค้ดยังอยู่หรือเปล่า ต่อให้โค้ดอยู่ผมก็ไม่กล้าที่จะเอามาเปิดใหม่ครับ มันน่าจะ run ไม่ได้แล้วแหละ กับอีกครั้งแรกที่ผมใช้ AI ช่วยในการทำการบ้าน ตอนนั้นเรียนอยู่ช่วงปี 3 ปี 4 นี่แหละมีวิชาหนึ่งครับคือวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาเสริมครับเป็นวิชาภาษาอังกฤษที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ในที่ทำงานต่างๆ ที่เราจะไปทำงานสาย IT เราต้องรู้คำศัพท์อะไรบ้างเป็นต้น คือมันเป็นช่วงปลายๆของการเรียนอะวิชาหลักๆ แล้วก็เคลียร์หมดแล้วเราแบบโอ้ไม่อยากจะเรียนแล้ว ฉันก็ทำโปรเจกต์เสร็จแล้วฉันตัวปิวแล้วอะไรประมาณนั้นนะอาจารย์ก็สั่งการบ้านมาให้ทำผมมาคู่กับวัดอาจารย์สั่งการบ้านให้เขียน conversation นะครับก็คือ 2 คนต้องคุยกันแบบ conversation กันในบริบทที่เกี่ยวกับ IT แล้วก็ต้องเขียนสคริปต์ส่งให้อาจารย์ดูก่อนถึงจะมาถ่ายวิดีโอที่แบบคุยกันแบบ conversation ได้ ซึ่งตอนแรกผมเข้าใจว่าอ๋อไม่จำเป็นต้องไปส่งสคริปต์กับอาจารย์ก็ได้ทำวิดีโอส่งเลย แต่สุดท้ายแล้วผมมาเข้าใจว่าอ๋ออาจารย์อยากจะตรวจสคริปต์ก่อนนะ ตอนที่ผมรู้ตัวคือเมื่อไหร่ครับคือวันท้ายๆที่เกือบจะส่งวิดีโอแล้วอะสคริปต์ผมยังไม่ได้ส่งเลย ตอนนั้นอาจารย์รีบทวงแล้วให้รีบส่งสคริปต์นะเราต้องส่งทั้งหมด 3 บทครับสคริปต์ผมกับวัดก็เลยแบบเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีมาเรามาทำงานกันเถอะเข้า Discord มานั่งเขียนสคริปต์กันก็นั่งเขียนไปเขียนไปได้สคริปต์หนึ่งละอันแรกเขียนเสร็จแล้ว draft แรกนี่แหละเวอร์ชันนี้แหละที่ฉันอยากได้เขียนเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วผมก็เปิดดูเวลาเอ๊ นี่มันก็ดึกแล้วนะ แล้วฉันจะทำทันไหมเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจเข้า ChatGPT อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ไล่ไปเลยครับ ฉันอยากได้สคริปต์ที่พูดคุยเกี่ยวกับ IT ในบริบทนี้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 โดยมี 2 คนที่คุยกันประมาณนี้ ChatGPT ก็เขียนสคริปต์มาให้ผมครับ เขียนมา 2 สคริปต์ครับ บวกกับที่เราเขียนเอง 1 สคริปต์ รวมทั้งหมดเป็น 3 สคริปต์ ไอ้2สคริปต์ที่ AI เขียนให้อะพูดตรงๆว่า draft แรกอะเป็นคำศัพท์ที่ยากมาก เราต้องมาซ้อมถ่ายวิดีโออีก ผมก็เลยเอาสคริปต์เดิมนี่แหละ ส่งให้ ChatGPT ผม prompt ไปแค่ 2 รอบ รอบแรกคือให้ ChatGPT gen สคริปต์ออกมา เสร็จแล้วผมก็เอาสคริปต์เดิมเนี่ย copy วางให้ ChatGPT แล้วเขียนว่าใช้คำศัพท์ที่ง่ายกว่านี้ ChatGPT ก็ gen ออกมารอบที่ 2 ผมก็ copy ทั้ง 2 สคริปต์นั้น แล้วก็บวกกับที่เราเขียนเอง1สคริปต์ส่งให้อาจารย์ครับ จบขั้นตอนของการเขียนสคริปต์ผ่านไป พออาจารย์ตรวจสคริปต์เสร็จอาจารย์ก็จะบอกว่าสคริปต์ไหนที่ต้องแก้ตรงไหนบ้าง โชคดีคือจาก 3 สคริปต์ครับผมได้แก้เพียงสคริปต์เดียว คือถ้าจำไม่ผิดมีหลาย ๆ กลุ่มส่งไปคือถ้าแก้เยอะมากแต่ว่ากลุ่มผมอะได้แก้แค่สคริปต์เดียว ง่ายเลยทีนี้แก้สคริปต์เดียวแก้แป๊บเดียวก็เสร็จอาจารย์แค่บอกว่าตรงนี้ใส่ตรงนี้ผิดนะ ตรงนี้ผิดนะ แต่ความตะลึงอยู่ที่ไหนครับ ไอ้สคริปต์ที่เราได้แก้นั้นคือสคริปต์ที่เราเขียนเองครับ คือตอนนั้นแหละผมได้เข้าใจเลยว่ายุคของ AI ได้เข้ามาแล้วครับ คือ AI สามารถทำในสิ่งที่เรายังทำผิดพลาดได้ และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มมาใช้ AI ครับ ซึ่งจาก 2 ตัวอย่างเนี่ยมันก็มีระยะเวลาพอสมควรนะ จากตัวอย่างแรกคือผมใช้ AI แล้วรู้สึกแบบไม่โอเคกับมันมาก เพราะว่ามันยังไม่เก่งมาก ก็ไม่ได้ใช้ไป กับครั้งที่ 2 ที่ผมใช้คือแบบเฮ้ยมันก็พอช่วยในเรื่องอื่นๆ ได้เยอะอยู่นะ และจากนั้นก็มีหลาย ๆ เรื่องก็เริ่มใช้ AI เข้ามาช่วยเยอะมาก ๆ แต่ที่น่าเสียดายก็คือผมทำโปรเจกต์เสร็จแล้ว โปรเจกต์ผมยังไม่มี AI ได้ช่วยเลย นั่นก็อาจจะเป็นข้อดีแหละนั่นก็จะเป็นข้อดีแหละ ไปกันที่คำถามต่อไปครับสรุปแล้ว AI คืออะไรครับ เวลาที่เราไปเรียนวิชา AI เขาจะบอกว่า AI คือเด็กอนุบาลคนหนึ่งที่ฉลาดมาก ๆ แล้วเราก็จะต้องไปสอนมัน AI ก็เหมือนเด็กคนหนึ่ง เด็กฝึกงานละกันที่ฉลาดมากๆ เด็กฝึกงานตอนเริ่มต้นเข้ามาทำอะไรไม่เป็นฉลาดจริงนะ แต่เขายังทำอะไรไม่เป็น เพียงแต่เราจำเป็นที่จะต้องไปสอนเด็กฝึกงานคนนี้ว่าสิ่งนี้ควรทำยังไง สิ่งนี้ควรทำยังไง และสิ่งนั้นควรจะทำยังไง ควรคิดยังไง เหมือนเด็กฝึกงานที่เข้ามาใหม่เราจะสอนงานวันแรก ๆ หลังจากนั้นเขาก็จะคอยดูว่าฉันทำยังไง ฉันทำยังไง เขาจะคอยดูเราเรื่อยๆ แล้วศึกษาดูว่าฉันทำยังไง แล้วก็จดจำทุกอย่างไว้นะครับ จดจำทั้งหมดทุกอย่างเลย AI ก็คือเด็กคนนั้นแหละครับ แต่ความแตกต่างของ AI กับเด็กฝึกงานจริง ๆ ก็คือ AI มันไม่มีวันเหนื่อย มันไม่มีวันล้า มันสามารถเรียนรู้จากข้อมูลเป็นล้านๆชุดแบบเยอะมากๆ เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง คนมีข้อจำกัดในการเรียนรู้ในเรื่องของเวลาก็คือเรามี limit ในการ input ข้อมูลเข้าไปที่สมองของเรา แต่ AI ก็ยังมี limit แหละนะ แต่มัน input ได้เยอะมากๆ ทันทีที่เราอ่านหนังสือจบหนึ่งเล่มอะ AI สามารถอ่านได้ไม่รู้กี่สิบร้อยเล่มพันเล่มแล้วไม่รู้ ถ้าผมเปรียบเทียบเป็นเด็กฝึกงานคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่เด็กฝึกงานไม่ได้เก่งทุกเรื่องนี่ ใช่ครับ AI ก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องเหมือนกันครับ AI จะเก่งเฉพาะเรื่องที่ AI ได้รับข้อมูลเข้ามา เรื่องที่เขามีข้อมูล เรื่องที่เขาไม่มีข้อมูลเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่เก่งเหมือนกัน พูดง่ายๆคือ AI อาจจะโง่ในหลาย ๆ เรื่อง แต่ถ้าเขามีข้อมูลมาเพียงพอเขาก็จะฉลาดในเรื่องนั้นๆเหมือนกันหรือให้ผมยกตัวอย่างครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดร้านกาแฟ เด็กฝึกงานคนนี้ก็จะช่วยคุณในการสังเกตร้านต่างๆ หรือว่าช่วยคุณอ่านรีวิวเป็นหมื่นๆรีวิวแล้วก็สรุปออกมาได้ว่าจากรีวิว 10,000รีวิวนี้ลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าส่วนใหญ่บ่นว่ามันบริการช้าลูกค้าส่วนใหญ่บ่นว่าที่นั่งไม่พอเป็นต้น มันก็จะช่วยเราสรุปข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ได้เร็วคำถามคือเอาคนจริง ๆ มาอ่านรีวิว 10,000รีวิวได้ไหมได้ครับ แต่อาจจะใช้เวลานาน AI ก็ทำแบบเดียวกับเด็กฝึกงานนี่แหละ ก็คือไปอ่านข้อมูลเยอะๆ แล้วสรุปให้เราว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร มันต้องการอะไร ดังนั้น AI มันไม่ได้ฉลาดมาตั้งแต่แรก ๆ มันเกิดจากการเอาข้อมูลมากมายให้ AI เนี่ยเรียนรู้ว่าข้อมูลเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันยังไง และ AI ก็จะหาคำตอบเหล่านั้นออกมาครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า อ๋อ AI มันคือทฤษฎีประมาณนี้แหละ คือการ input ข้อมูลเข้าไปเยอะๆ แล้ว AI ก็จะทำการปะติดปะต่อข้อมูล แล้วก็เพื่อหาคำตอบที่มันดีที่สุดออกมา ต่อมาเราจะพูดถึง LLM ครับ LLM เกิดจากการวิวัฒนาการของ AI ในหลายๆ หลายๆ สิบปีครับ เรามาดูไทม์ไลน์กันก่อนว่าก่อนที่จะมาถึง LLM เนี่ย AI มันผ่านยุคสมัยมายังไงบ้าง และมันผ่านช่วงเวลามายังไงบ้าง ช่วงเวลาและปีถ้ามีส่วนไหนผิดพลาดสามารถเสริมได้เลยนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปนานมากๆ ช่วงปี 1950 ครับ ช่วงนั้นนะครับหรือว่าช่วงก่อนหน้านั้นก็จะมีการพูดถึงหุ่นยนต์ที่คิดได้เอง หรือว่าสมองกลต่างๆนะครับ ซึ่งมันยังเป็นแบบจินตนาการของมนุษย์ว่าเฮ้ยมันจะมีเครื่องจักรที่คิดเองได้หรือเปล่านะ ถ้าเครื่องจักรที่คิดเองได้มันจะเป็นแบบไหนนะ ซึ่ง AI นี่อาจจะยังไม่ได้เริ่มที่ MIT หรือ Google เลย แต่มันเริ่มจากจินตนาการของมนุษย์ว่า ฉันคิดว่ามันควรจะมีเครื่องจักรที่คิดเองที่เป็นแบบนั้นนะ ซึ่งในปี 1950 นะครับอลันทัวริงครับได้เสนอบทความหนึ่งที่ชื่อว่า Can Machine Think นะครับ ซึ่งในปี 1950 ก็มีการพูดถึงเครื่องจักรที่ฉลาดเท่าคนหลายบทความหลายตำราก็บอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นแนวคิดของ AI ครับ ต่อมาครับเวลาก็ล่วงเลยมาครับมาถึงปี 1997 ครับ เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ทุกคนจำได้นะครับ คือ IBM Deep Blue นะครับสามารถชนะแชมป์หมากรุกของโลกได้นะครับ ซึ่งเป็นที่ตกใจของวงการมากว่า เฮ้ย AI สามารถชนะคนได้จริง ๆ แล้วครั้งแรกในปี 1997 ครับ แต่ย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านั้นครับ ตั้งแต่ 1950 ถึง 1997 มีการใช้ AI อยู่เหมือนกันครับ แต่ว่า AI ณตอนนั้นก็จะเป็น if else ก็คือการเขียนเงื่อนไขต่างๆนะครับ มีการใช้ที่โรงงานต่างๆ มีการใช้ในการวินิจฉัยโรคพื้นฐานก็คือใช้เชิงเทคนิคมากๆ มีการใช้บ้างแล้วก็มีการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 1997 ที่พูดถึงครับ ที่เกิด IBM Deep Blue เกิดขึ้นครับ ซึ่งต่อมาในช่วงปี 1980 ถึงปี 2010 นะครับ ช่วงนี้ช่วงไทม์ไลน์ประมาณนี้เกิดหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นหนึ่งในนั้น เราเรียกกันว่า Deep Learning ครับ Deep Learning เปรียบเสมือนมีสมองหลาย ๆ ชั้นหลาย ๆ ชั้นทำให้เข้าใจภาพ เข้าใจเสียง เข้าใจภาษาได้มากยิ่งขึ้น AI เริ่มเข้าใจละ เริ่มเข้าใจภาษาบ้างละ เริ่มเข้าใจภาพบ้างละ เริ่มเข้าใจเสียงบ้างละ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่จุดเปลี่ยนที่สำคัญครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ เกิดขึ้นที่ปี 2017 ครับ จุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นครับคือ Google ครับ เปิดตัวโมเดลที่ชื่อว่า Transformer ครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยของ Google ครับ และเราก็รู้อยู่แล้วว่า Google เนี่ยมีงานวิจัยเยอะมาก ๆ แต่ในปีนั้นครับมีโมเดลหนึ่งเกิดขึ้นครับ เราเรียกกันว่า Transformer ครับ ซึ่งในปี 2010 ไปถึงปี 2017 ผ่านไปเพียงแค่ 7 ปี ก่อนหน้านี้ AI เหมือนคนท่องหนังสืออ่านไปก็ท่องไปอะท่องไปแค่นั้นท่องไปท่องไป แต่ว่าตอนนี้ในปี 2017 อะ AI เริ่มเข้าใจบริบทแล้ว พอเจอคำนี้ปุ๊บ AI สามารถดูได้แล้วว่าคำก่อนหน้าคำด้านหลังคืออะไร มันเริ่มเข้าใจบริบทมากขึ้นแล้ว AI เริ่มเข้าใจภาษา เข้าใจบริบทของประโยคมากขึ้นแล้ว และช่วงเวลาก็ผ่านไปครับ อีก 3 ปีต่อมาครับ ซึ่งช่วงเวลาตรงนี้นะครับที่ผ่านไปนะครับเป็นเวลา 10 ปีครับ ต่อมาครับช่วงเวลาก็ผ่านไปอีก 3 ปีครับไปที่ปี 2020 ครับ มีการเปิดตัว GPT-3 เกิดขึ้นครับ ก็จะใช้อยู่ในงานวิจัยก็คือยังไม่ได้ public ออกมาให้ใช้นะ และเวลาหลังจากนั้นไปอีก 2 ปีครับ ที่ปี 2022 ครับ มีการเปิดตัว ChatGPT ให้ใช้ฟรี เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ ก็กลับไปสู่ครั้งแรกที่ผมใช้ ChatGPT นะครับ ก็คือเกิดขึ้นช่วงนี้แหละ ก็ที่ปี 2022 นี่แหละ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งที่ 2 ของ LLM ครับ จุดเปลี่ยนครั้งแรกคือเกิดขึ้นที่ปี 2017 ที่ Google เปิดตัวโมเดล Transformer และครั้งที่ 2 นะครับที่ OpenAI เปิดตัว ChatGPT ให้ทุกคนได้ลองใช้ครับ เราต้องยอมรับเลยว่าหลังจากนั้นเทคโนโลยีได้หมุนเร็วมาก แค่ 1 ปีครับ 2023 2024 2025 ผ่านไปแค่ 3-4 ปีครับ เรามาไกลมากๆจากตอนนั้น จากที่ทุกๆ 3 ปีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นทุก ๆ 1 ปี กลายเป็นทุก ๆ 6 เดือนทุก ๆ 3 เดือน ในทุกวันนี้ครับทุกอย่างมันเร็วมาก เดี๋ยวสักแป๊บค่ายนี้ก็ออกตัวนั้นใหม่ค่ายนี้ก็ออกตัวนั้นใหม่แบบว่า AI เยอะมากๆตอนนี้ ซึ่งจากเส้นไทม์ไลน์นี้นะครับ AI ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับแต่ว่าวิวัฒนาการมาแบบหลาย 10 ปีแล้ว และ LLM ก็คือผลรวมของข้อมูลแบบมหาศาลแบบเยอะมากๆ มีเทคนิคในการเรียนรู้ขั้นสูงเยอะมากๆ อัดรวมมาไว้ในก้อนเดียวให้เราได้ใช้แล้ว หลังจากที่เราได้เริ่มรู้แล้วว่า AI มันเดินทางมายังไงวิ่งมายังไงนะ ตอนนี้เรามาดูว่าสรุปแล้ว LLM เนี่ยมันทำงานยังไง LLM ที่เป็นหัวใจหลักของเราเนี่ยมันทำงานยังไง อย่างที่ว่านะครับ LLM คืออะไรครับ คือเด็กเด็กอัจฉริยะที่รู้เยอะครับ แล้วก็เล่นเกมเก่งครับ เล่นเกมอะไรครับ เล่นเกมเดาคำครับ LLM เป็นนักเล่นเกมที่เดาคำเก่งมากๆ เพราะว่าอ่านข้อมูลมาเยอะมากๆ ก็เลยเดาคำได้เก่ง เช่น ถ้าผมไปถาม AI ว่าผมอกหักควรทำยังไงดี AI ก็จะไปเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย ปกติแล้วคนอกหักเราต้องพูดว่าอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ อ๋อ ลองพักใจสักหน่อยเดี๋ยวมันก็ผ่านไป นี่คือคำตอบของ AI ถูกไหมฮะ คือ AI ก็ไปค้นหาจากข้อมูลทั้งหมดที่ AI เคยเห็นมาทั้งหมดว่าเวลาคนอกหักเนี่ยเขาควรจะทำอะไร ก็ search ข้อมูลมา search ข้อมูลมา อ๋อ ควรจะพักใจยังไงล่ะ หรือว่าเราบอกให้ AI ช่วยแต่งกลอนหวานๆจีบสาวหน่อยสิ AI ก็จะแต่งกลอนได้เร็วมาก เพราะว่า AI อ่านกลอนมาเป็นหมื่นๆแสนแสนกลอนแบบเยอะมากๆแล้ว แต่อย่างที่ผมว่าไปครับ AI มันคือนักเดาที่เก่งมากๆ เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง เวลา AI จะตอบเรา AI จะเขียนอย่างนี้ ฉันรักคำต่อไปคืออะไร AI จะสามารถเดาได้ เธอหรือเปล่า ฉันรักอะไร ฉันรักการเรียนหรือเปล่า ฉันรักอะไร ฉันรักการเขียนหรือเปล่า ต้นไม้ก็จะแบบมีเยอะมากๆ แต่มันก็จะมีความน่าจะเป็นว่าฉันรักเนี่ยควรจะต่อด้วยอะไรดีนะ ในบริบทเนี่ยจากคำข้างหน้าเนี่ยจากคำถามต่างๆที่ user ถามมาเนี่ยฉันรักควรต่อด้วยอะไร มีความน่าจะเป็นมากที่สุด ถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนก็อาจจะแบบฉันรักการเรียน แต่อันนี้เราพูดถึงเรื่องการแต่งกลอนดังนั้น ฉันรักก็ต้องต่อด้วยอะไรครับ เธอดี มีโอกาสความน่าจะเป็นมากที่สุดที่จะตอบว่าเธอ AI ก็จะตอบว่าฉันรักเธอครับ แล้ว AI ทำไมมันถึงดูฉลาด เพราะว่ามันเห็นข้อความแบบจำนวนมหาศาลแบบระดับแบบหลายล้าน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 คำอะแล้วมันก็เดาคำถัดไปได้แม่นยำสูงมากทำเหมือนว่ามันคิดเป็นแต่จริงๆมันก็คือเดาถูกปะบางทีมันก็เอาคำตอบจากหลาย ๆ บทความหลาย ๆ บริบทมาสรุปรวมๆกันทำให้มันรู้สึกว่ามันเก่งมากๆ แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดในหลายอย่างที่มันอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมนุษย์จริง ๆ มันไม่เข้าใจเรื่องของความรู้สึกความเชื่อต่างๆ หรือเจตนาต่างๆ แต่วันนี้มันอาจจะเข้าใจแล้วก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง LLM ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะใช้เทคนิค Transformer นะครับที่เราเคยพูดถึงว่าเป็นงานวิจัยของ Google ในปี 2017 นะครับที่สามารถเข้าใจบริบทก่อนหน้าและบริบทด้านหลังนะครับเพื่อหาว่าไอ้คำเนี่ยควรจะต่อด้วยอะไร ขั้นตอนของมันนี่ต้องพูดถึงไหมขั้นตอนก็ง่ายๆมี 3 ขั้นตอน อันแรกคือ pre-training แล้วเอาข้อมูลแบบเยอะมากๆ ยัดให้ AI ยัดให้ AI แล้วก็แบบอาจจะสอน AI ว่าถ้ามี input คำว่าฉันรัก output ต้องเป็นเธอนะ ถ้ามี input คำว่า blah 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 output ต้องเป็น blah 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 นะ AI ก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อแบบนี้ต้องตอบแบบนี้ แบบนี้ต้องตอบแบบนี้ แบบว่า input ข้อมูลเข้าไปเยอะมากๆ ต่อมาก็จะเป็นการ fine tune เพื่อให้ทำให้คำตอบเนี่ยตอบได้ดีขึ้น แล้วก็เข้าใจมนุษย์มากยิ่งขึ้น อาจจะเอามาบอกว่าเอออย่าตอบมั่วนะ อย่าเหยียบเพศนะ อย่าพูดถึงเรื่องศาสนานะ อย่าหลอกลวงนะ เป็นต้น ต่อมาคือการนำ AI ตัวนี้ลองมาใช้ดูลองถามคำถามที่ AI ยังไม่เคยรู้จักมาก่อนดูว่า AI จะไปเรียบเรียงข้อมูลมาตอบเรายังไง ซึ่ง LLM นี้มันอาจจะไม่ได้รู้จริง แต่ว่ามันรู้แบบเยอะมากๆ มันจำเก่งมากๆ แล้วก็มันเดาเก่งมากๆเนี่ยมันเดาอาจจะแม่นมากๆ อาจจะนะ แต่มันมีความน่าจะเป็นอยู่ในนั้นอยู่นะครับ ก็เหมือนกับว่าคุณอ่านหนังสือ1ล้านเล่มแล้วคุณก็มาแต่งกลอน ถ้าเกิดว่าคุณแต่งได้ดี คุณก็อาจจะแต่งเหมือนคนจริง ๆ แต่งออกมาเลย ถ้าเกิดว่าคุณเก่งพอคุณก็อาจจะเขียนได้เหมือนคนจริง ๆ เขียนออกมาเลยนั่นแหละครับ LLM และทุกวันนี้เราใช้ LLM ทำอะไรบ้าง โอ้โห แบบทุกวันนี้เราใช้ LLM ทำอะไรได้แบบเยอะมากๆจริงๆครับ บางคนก็ยังคิดว่า AI ใช้สำหรับสาย tech เท่านั้น แต่ว่าผมมั่นใจว่ายุคปัจจุบันนี้แทบทุกคนรู้ว่า LLM หรือว่า AI เนี่ยสามารถช่วยเราในชีวิตประจำวันได้เยอะมากๆ ทั้งการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ทั้งการช่วยคิดบางทีเราอยากมีที่ปรึกษาเราไม่อยากไปปรึกษาใคร AI อาจจะเป็นคำตอบ อันนี้ผมให้ AI ลองยกตัวอย่างว่า AI ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับเขาบอกว่าอ่านหนังสือไม่ทำให้ AI สรุปให้ได้ครับ เขียนรายงานไม่เก่งให้ AI ช่วยจัดโครงแล้วก็เรียงประโยคได้ ทำสไลด์ไม่ทันให้ AI ช่วยได้เหมือนกัน พร้อมเขียนโน้ตด้วยว่าตรงไหนต้องพูดถึงประเด็นอะไร bullet point อะไร ถ้าแยกตามอาชีพนักเรียนก็ให้ AI ช่วยในการสรุปช่วยในการเขียนรายงาน ถ้าเป็นฟรีแลนซ์ก็ให้ AI ช่วยในการเขียน proposal เขียนอีเมลเป็นต้นที่เราอาจจะไม่ถนัด ถ้าเป็นเจ้าของร้านก็ให้ AI ทำแผนการตลาดคิดคำโฆษณาเป็นต้น ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ให้ AI generate code ตรวจบั๊กหรือว่า refactor code ถ้าเป็นคนทำคอนเทนต์ก็ให้ AI เขียนสคริปต์เขียนแคปชั่นสร้างแคปชั่นตั้งชื่อคลิป เขียนแฮชแท็กเขียน description โน่นนี่นั่นเยอะแยะไปเลยครับ ถ้าเป็นพนักงานทั่วไปก็อาจจะให้ AI สรุปประชุม ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆนะให้ AI สรุปประชุม จะเห็นว่า AI เนี่ยมันช่วยเราในชีวิตประจำวันได้เยอะมาก ไม่นับกับเรื่องทั่วๆไป เช่น ฉันจะซื้อมือถือใหม่ให้ AI ลองไป research แล้วก็สรุปมาให้หน่อยว่าแต่ละรุ่น แตกต่างกันยังไงด้วย requirement ของฉัน ฉันต้องการแบบนี้ ฉันจะใช้งานแบบนี้ ฉันควรจะซื้อรุ่นไหนถึงจะคุ้มที่สุดโน่นนี่นั่น AI ช่วยเรียบเรียงข้อมูลแล้วก็ให้ความเห็นได้ ซึ่งความเห็นอาจจะไม่ใช่ของ AI นะ คือความเห็นที่แบบไปค้นหามาอีกทีอะและนั่นแหละครับจริงๆแล้ว AI ก็มีหลาย ๆ อย่างที่ช่วยเราได้อีกเยอะมาก ๆ ซึ่งหวังว่าในโอกาสต่อ ๆ ไป ผมจะได้มาเอามาลองอะไรที่แบบผมคิดว่ามันเจ๋งนะ เอามาลองให้ดูว่า AI มันทำสิ่งนี้ได้ด้วยนะ กับคำถามว่า AI เป็นทางรอดหรือทางเลือกคำตอบนี้คุณเองต้องเป็นคนตอบเองครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคือทางรอดหรือทางเลือกแหละถ้าคุณให้ AI เป็นผู้ช่วยคุณก็อาจจะกลายเป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นเร็วขึ้นฉลาดขึ้นล้ำหน้ากว่าคนอื่นไป 5 เท่า 10 เท่าก็ไม่รู้ หรือ AI อาจจะทำให้คุณทำงานช้าลงก็อาจจะเป็นไปได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมก็เห็นด้วยเลยคือ เราควรจะให้ AI ทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด และเราเอาเวลาของเราไปทำในสิ่งที่เราถนัดดีกว่า ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งดีกว่า ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ AI นะครับหวังว่าดูมาถึงคลิปนี้ AI อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับลองเริ่มจาก LLM ที่ใช้ฟรีเช่น ChatGPT Gemini ต่างๆนะครับโหลดมาใส่ในเครื่องแล้วเราก็ลองพิมพ์แชทถามดูช่วยตัดสินใจอะไรต่างๆ ฉันจะซื้อสิ่งนี้ลองถามมันดูว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันทำอะไรได้บ้าง ฉันควรจะตัดสินใจเลือกยังไงด้วยงบประมาณเท่าไหร่ดี ถึงจะคุ้มที่สุดเป็นต้น หรือใช้ AI ช่วยในการตัดสินใจหรือทำงานที่เราทำอยู่ปัจจุบันเอาลองไปใช้ดู จริง ๆ มีหลายคนก็แบบใช้ AI แบบ create อะไรเจ๋งๆ ได้แบบเยอะมากนะครับ คุณก็สามารถเสนอมาได้ว่าคุณใช้ AI ทำอะไรเจ๋งๆ บ้าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันกับคำถามที่ว่า AI จะมาแทนที่คนไหมแทนที่ผมไหมแทนที่การทำงานของผมไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็อาจจะมาแทนที่ก็ได้นะ AI มันก็ไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปแล้วแต่ทุกวันนี้มันอยู่รอบตัวของเราแล้ว คุณมั่นใจได้ไงครับว่าคลิปที่คุณดูอยู่ตอนนี้ AI ไม่ได้มีผลครับ AI ไม่ได้ช่วยผมครับ ใช่ครับสคริปต์นี้ AI ช่วยผมเขียนครับ นั่นแหละ AI มันใกล้ตัวมากกว่าที่คิด ก็มีคนว่ากันว่า AI มันไม่ใช่ทางลัด แต่มันคือลิฟต์ที่จะพาเราแบบไปในสูงที่ที่สูงกว่าเดิม ไม่ต้องมานั่งเดินบันไดครับ มันขึ้นลิฟต์เลยอ่ะ มันไปไกลเลยอ่ะ สุดท้ายนี้ครับ AI จะเป็นทางเลือกหรือทางรอดก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้มันยังไง ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยลองใช้ครับหวังว่าคุณลองเปิดใจลองใช้ดูสักครั้งสองครั้งก็ยังดีนะครับ หลังจากลองใช้แล้วมันอาจจะกลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีที่สุด กลายเป็นเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของคุณเลยก็ได้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าเราจะได้เข้าใจ AI มากยิ่งขึ้น และเราก็จะได้ใช้ AI ให้เก่งมากยิ่งขึ้นสคริปต์นี้ AI เขียนนะ บอกไว้ก่อน